ทำไมกูช่วยมึงไม่ได้ฮะ
มึงไม่มีสิทธิ์ช่วยมัน
เอาฝากถ่ายให้หน่อยครับใครก็ได้นะใครเป็นตากล้องให้หน่อยอะ ทำไมยังไม่รับขันยังไม่รับขันเลยอะลง
กูไม่ให้รับ
ทำไมถึงไม่ให้รับเอาแว่นออกก่อนคุยกันฮะ ทำไม ล่ะฮะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพธนังอัตถิกายเยยายะยายะเทวานังปิยะตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอลังกุโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัททภูริโตเวสพุทธพุทธังอลังกุโทท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะนะมึงกินเขามาหลายปีแล้วนะมึงเป็นของที่ไม่ดีมึงออก